สวัสดีค่ะพบกับ channel ปิยาพร เทพราชาอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาสอนทำสไลม์ ค่ะ ก็จะใช้เป็น มาดูอุปกรณ์กันนะคะหนึ่งเป็นกาว สองเป็น ที่โค เอ้ย ค่ะ สามเป็น glitter หรือกากเพชร สี่ baby oil ห้าถ้วยผสม หกเป็นสไลม์เก่า ที่ไม่เหลือนะคะ อันนี้อวดก่อนนะ เพิ่งไปซื้อมา ซื้อเองแม่ไม่ซื้อให้ ยี่สิบบาทเอง ใสมากเลย มา มาดูกันเลย มาทำกันเลย อยากได้มานานแล้ว ใส่กาว แล้วก็จะใส่น้ำเปล่านะ ลืมบอกไป ใส่น้ำเปล่าไปหนึ่งช้อน แล้วก็คน แล้วใส่กากเพชรนะ แล้วก็คนนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่สไลม์เก่ากันเลย แค่นี้นะคะ ง่ายๆ โอ้ตาย แล้วเราก็บี้สไลม์ให้มันแบบ ออกแนวเหลวๆนะคะ แต่ไม่ต้องบี้มากอ่ะ นี่แล้วมันก็จะเหลวจริง ใส่เพิ่มไปอีก ติดมือนะ มันเริ่มเหลวแล้วนะ สูตรอืม ที่เราขายนะ โอ้ตายตกจะตกไม่ว่า จะหาไม่ อะไรเนี่ยเราเราช่องกรอยู่นะ ติดมือมากๆเลย ชอบ คือแบบ ชอบมากๆเลยขอตัวไปคนแล้วหยิบมานวดนะ
นะเอาอะไร เจ็บอะไร
เจ็บเจ็บ
เจ็บมือเหรออ๋อเจ็บขาเนี่ยขาด้วยลอย
สักครู่นะคะ
ทับเลยมันลอยไปอะ
เลย ทับตรงไหนอะ
ได้แล้วเนื้อดีมากๆเลย
เอานมไหมแม่เอานมไป
จะทำขายดีฟ่า
เอาโจ๊กแม่ไม่กินโจ๊กไหม
ดีมากเนื้อ
เอาอะไรดีอะ ไม่เอาอะไรดีอะ
มีแค่สีนี้สีเดียวเพราะไม่น้ำยาที่จริงทำน้ำยาสลามด้วยนะแต่คือมันหมด
เก่ง ก็กินข้าวด้วยนะ ก็ดีเหมือนกัน
นี่เนื้อแบบนี้เลยยืดมาก
ลูกเขาชอบนะ นะคนน่ารัก
น่ารักเก่งไปคุยกับเขาจ้อเตียงติดเขาเลย
นะ
เหมือนสนิทกันเลย
นั่งติดเลย
ถามใหม่ดูดิ แม่ใหม่นะ แม่เขาคุยกับ ผู้กับชิน
นั่งนั่งติดเลยเหรอ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ
คุยหนู